แทนแทนแทนมาแล้วครับ ควายนะครับ นี่ควาย นี่ครับวันนี้เรามารีวิวควายกันครับโอ้โหมีหลายสีเลยนะครับ ตัวแรกก็สีเหลืองนะครับ สีน้ำเงินโอ้สีส้มโอ้โห
สีทอง
ทอง
สีเขียว
นี่
สีดำ
อันนี้ก็
สีชมพู สีน้ำตาล
อันนี้สีอะไร
และสีแด
โอ้โหเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาดูการวิ่งควายนะว่าตัวไหนจะวิ่งเร็วที่สุดไปเริ่มต้นที่ตัวสีแดงเลยนะครับ
ง
โอ้โห ไปแล้วโอ้ยเร็วมากไป สีส้มนะครับ
สีน้ำตาล
สีน้ำตาล ไป สีเขียว สีน้ำเงิน สีชมพู นี่สี standard นะครับจะเป็นสีดำนะ
เฮ้ย รถติดรถติด
เราติดมาต่อแถวหลังต่อ นี่สีเขียว โอ้มีควายคว่ำด้วยดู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 เห็นไหม โอ้มานะครับฝั่งโน้นครับ
เบียดกันมา
โอ้โหจี้กันมาเลยครับ อะไรนะ
ไม่ นะ
โอ้มาเข้ามาเข้ามากลับมา
อันนี้หงายท้องไง
โอ้ชนกันซะแล้ว โอเคครับสำหรับวันนี้ก็การรีวิวควายก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย